สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้จะเป็นน้ำหอมตัวแรกของบ้าน
Mancera
นะคะที่นุ้ยจะรีวิว และกลิ่นที่นุ้ยตัดสินใจ blind buy มา เพราะว่าไปฟังยูทูบเบอร์ท่านอื่นมาเหมือนกันนะคะเอ่อเขาบอกว่าหอมกัน เพื่อนๆสามารถไปดู unboxing ของนุ้ยได้นะคะ และกลิ่นนั้นก็คือ Rose and Chocolate ค่ะ อย่างที่นุ้ยบอกนุ้ยเป็นคนชอบกุหลาบแล้วก็ชอบช็อกโกแลตด้วยนุ้ยก็เลยตัดสินใจซื้อกลิ่นนี้มา ฝาเขาเปิดแปลกนิดนึงใช้เหมือนกับว่าหมุนๆเอาเนาะโอเค อันนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ โอเค โอเค กลิ่นนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ค่ะ แล้วก็คิดโดยคุณเปียมอนทาลค่ะ โน้ตของเขาเดี๋ยวนี้จะอ่านรวมๆเลยนะ ส้ม พีช blackcurrant เบอร์กามอตมะกรูดค่ะ middle note จะมีกุหลาบ violet และ dark chocolate ค่ะ ส่วน base note จะมี cedar วานิลาและ white musk ค่ะ พวกกลิ่นผลไม้นะคะ มันอ่อนมากแต่กลิ่นที่โดดมาเนี่ย คือแวบแรกนุ้ยดมปุ๊บ นุ้ยคิดถึงถั่ว almond บดทันที ข้างหลังอาจจะมีผลไม้อยู่บ้างบางๆอะค่ะ แล้วก็มีความนวลของดอกไม้เบาๆ คือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่า fruity หรือ floral เยอะมาก แต่ว่าเบาๆอะค่ะ แต่โดดมาเนี่ยก็คือกลิ่นเหมือนถั่ว almond นะคะ ซึ่ง เอ่อเหมือนช็อกโกแลตไหม ส่วนตัวนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนช็อกโกแลตมากนะนุ้ยก็เลยไปเอา dark chocolate ของตัวเองมาดมดูว่าเออมันเหมือน dark chocolate ตรงไหน เพราะว่าตามรีวิวเวอร์ท่านอื่นเนี่ยบอกโอ้โห rose กับช็อกโกแลตเยอะเหลือเกิน มันมีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้มีมิติของความเป็นเอ่อ dark chocolate ขนาดนั้นน่ะ มันเหมือนถั่วมากกว่า dark chocolate แต่พอดมแบบอ่ะดมอันนี้แล้วมาดมแขนตัวเองนึกรู้สึกเออว่ะมันมีความคล้ายบางส่วนบางมิติ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ครบเท่านั้นเอง โอเค กลิ่นนี้เนี่ยกุหลาบหาไม่เจอเลยจริงๆไม่แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ develop มากมายนะคะ คือถ้าเปิดมาปุ๊บเพื่อนๆชอบนุ้ยคิดว่าผ่านสิบห้านาทีจนกลิ่น dry down เนี่ยก็น่าจะชอบอะค่ะ เพราะว่ากลิ่นจะออกแนวถั่วๆวานิลา ดอกไม้ เบาๆ บางๆ fruity นี่ต่ำมาก fruity อาจจะได้รู้สึกความ fruity ช่วงแรกหน่อยเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อจากนั้นจะไม่ค่อยรู้สึกเลย เอ่อ จะ จะออกแนวเป็น เอ่อ ถั่วหรือว่า dark chocolate ที่ไม่ค่อยมีมิติมากกว่าค่ะ คือส่วนตัวนุ้ยไม่ได้ยังคงไม่ได้รู้สึกว่าเป็น dark chocolate อยู่ดีนะ ยังไงนุ้ยก็ยังรู้สึกว่าเออมันเป็น เอ่อ เหมือนถั่วมากกว่า และกลิ่นเนี่ยจางค่อนข้างเร็วนะคะ ภายใน สามสิบ นาทีก็จางแล้ว แล้วกลิ่นติดผิวอยู่ได้ประมาณแค่ สี่ ชั่วโมง ต่อให้สเปรย์บนเสื้อผ้านะคะ กลิ่นก็จางเร็วเหมือนกัน อาจจะได้สัก หก ชั่วโมง คือบางทีนุ้ยสเปรย์สามสเปรย์ในที่เดียวกันก็ยังเบาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะ over spray นะคะ สเปรย์เต็มที่เลย กลิ่นเนี้ยมันก็หอมมันก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าค่อยๆขาดมิติไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าช่วงแรกอาจจะรู้สึกถึงความเป็น floral นิดๆ fruity หน่อยๆ ตอนหลังเนี่ยจะออกแนวถั่วกับวานิลามากกว่า ไม่ได้มี depth อะไร นุ้ยก็เลยลองเอ่อ layer กับอ่า Diptyque Eau Rose ดูนะคะ ก็ลองทั้งเอ่อสเปรย์นี้ก่อนแล้วทับด้วยอันนี้อันนี้แล้วค่อยทับอันนี้ อันที่นุ้ยชอบนะคะนุ้ยรู้สึกว่านุ้ยชอบเอ่อสเปรย์อันนี้ก่อนแล้วค่อยทับด้วยอันนี้ เพราะว่าจะทำให้รู้สึกมีกลิ่นกุหลาบเพิ่มขึ้น Eau Rose ตอนเปิดมาเนี่ยเขาจะมีความเป็น fruity blackcurrant ค่ะแล้วก็มีกุหลาบในตอนหลัง ซึ่งพอ layer กันแล้วเข้ากันมากๆ และทำให้มีมิติมากขึ้นด้วย เพราะว่ากลิ่นนี้พอ dry down อ่ะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึง และเป็นกลิ่นที่บางอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่พอ layer อันเนี้ยกลิ่นยังคงเบาดมสบายอยู่นะคะ แต่ว่ามีมิติของความเป็นกุหลาบ และในช่วงแรกก็มีความเป็น fruity น่ารัก และมีกลิ่นออกแนวถั่วๆ dark chocolate ผสมขึ้นมาทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็กลิ่นจะชัดขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าออกกลิ่นก็ไม่ได้ติดผิวนานมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ อาจจะกลายเป็น ห้าถึงหก ชั่วโมงเมื่อ layer สองอันนี้แล้วแต่เบามากๆ กลิ่นเนี้ยโดดๆนึกว่าประมาณเด็กมัธยมก็ถ้าชอบนะก็ใช้ได้ค่ะ พอ layer กันแล้วประมาณนี้ก็เด็กมัธยมหรือว่าใช้ไปทำงานอะไรอย่างนี้ได้เลย แต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกหรูหราเซ็กซี่อะไรเลยนะสำหรับนุ้ย และราคาของเขาเนี่ยอันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้า retail price อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่านุ้ยซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ราคาค่อนข้างดีค่ะ overall ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ราคาดีแล้วแบบอยากลองกลิ่นแนวถั่วออกแนว dark chocolate หน่อยๆ ที่ไม่ได้มีมิติมากมายก็ลองได้ แต่ว่านุ้ยไม่ได้ถึงกับแนะนำนะคะกลิ่นนี้สำหรับนุ้ยนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าว้าว แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบกลิ่นแนว dark chocolate และถั่วแล้วอยากจะซื้ออันนี้มา layer กับกลิ่นอื่นๆก็โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย